สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีตุลในวันที่7กรกฎาคมปีพุทธศักราช2565 ดาวมฤตยูนะคะโคจรจากภพเรือนที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามหุ้นส่วนหรือเขาเรียกว่าภพปัตตนีเข้าไปอยู่ในภพมรณะของท่านจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่7กรกฎาคมนี้นะคะจิราจะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพการเดินทางหรือการโยกย้ายของดาวมฤตยูนะคะในวันที่7เขาย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภและก็อยู่ที่ราศีพฤษภนะคะจนถึงวันที่30พฤศจิกายนปี65นี้เขาก็จะมีเกณฑ์การโคจรวิปริตเดินถอยหลังกลับมาอยู่ที่ภพคู่ครองคนรักของท่านภพที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่จนถึงวันที่8มีนาคมปี66ค่ะก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะของท่านและก็อยู่ในจุดตรงนี้นะคะ ถึง7ปีเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุด เมื่อดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวบาปเคราะห์หรือเป็นดาวแห่งอาเพศนะคะก็มักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ท่านไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ บางครั้งนะคะดาวดวงนี้มักจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบ หน้ามือเป็นหลังมือหรือจากหลังมือเป็นหน้ามืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวหรือเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอแต่ในเมื่อดาวดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนมรณะท่านผู้ชมบางท่านนะคะถ้าดวงของท่านในดวงเดิมของท่านมีเกณฑ์ที่ดาวดวงนี้ให้คุณแล้วก็ยังมีดาวดวงอื่นๆที่สัมพันธ์ลัคนาที่ดีกับท่านนะคะในตรงจุดนี้ก็หมายความว่าท่านผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกจากความเป็นความตายก็เป็นไปได้หรือในช่วงระยะเวลา7ปีนี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของท่านให้มากๆเช่นเดียวกันค่ะในเรื่องของโรคภัยที่เราไม่ทราบสาเหตุหรือเป็นโรคภัยที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะช่วง7ปีนี้แต่อย่างไรก็ตามในช่วง7ปีนี้นะคะการพยากรณ์ดาวมฤตยูอยู่ในภพมรณะเช่นนี้เรายังต้องดูดวงดาวอีก3ดวงนะคะที่มีอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศีเช่นเดียวกันก็คือมีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะดาวพระราหูและก็ดาวพระเสาร์นะคะเพราะดาว3ดวงนี้นะคะในช่วง7ปีก็ต้องมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีนะคะไปตามระยะเวลาของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์การย้ายราศีย่อมมีผลต่อทุกๆชีวิตบนโลกนี้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็จะพยากรณ์ดาวบางดวงให้ท่านผู้ชมเผื่อได้มองเห็นภาพพจน์นะคะว่าเมื่อดาวมฤตยูมาอยู่ที่ภพมรณะก็หมายถึงที่จิราบอกไปแต่ในระหว่างทางนะคะมันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างเราก็มาดูที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้เลยนะคะในปี65นี้ดาวพระพฤหัสของท่านโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริและก็ดาวพระพฤหัสดวงนี้หมายถึงภพสหัชชะก็คือสังคมคนรอบข้างการเดินทางการติดต่อสื่อสารบางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าต่างๆย่อมมีปัญหาหรืออาจจะเป็นงานยากๆให้ท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะเป็นงานที่ท้าทายแต่ถ้าท่านทำนะคะในช่วงแรกๆย่อมมีปัญหาย่อมเจออุปสรรคค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความขยันและมุมานะและก็การต่อสู้ของท่านนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาค่ะและหลังจากปี66นะคะวันที่19เมษายนเป็นต้นไปนั้นดาวพระพฤหัสตรงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพคู่ครองคนรักของท่านภพเกี่ยวกับหุ้นส่วน ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนรักนะคะหรือคนที่เป็นเนื้อคู่ตามพื้นดวงชะตาของท่านหรือถ้าท่านใดที่เจอใครมาแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์แต่งงานก็เป็นไปได้นะคะและหลังจากนั้นอีก1ปีดาวพระพฤหัสตรงนี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็ต้องให้ระมัดระวังสุขภาพของท่านด้วยนะคะเพราะดาวมฤตยูรอท่านอยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตาม ดาวมฤตยูเมื่ออยู่ในภพมรณะในบางครั้งนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลา7ปีนี้อาจจะไปสนใจในศาสตร์ลึกลับบางคนอาจจะสนใจจิตศาสตร์โหราศาสตร์ปรัชญาต่างๆตลอดจนนะคะเกี่ยวกับระบบไฮเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้ามาสู่ในสังคมของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอและในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมก็ให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าต่างๆนะคะให้ระมัดระวังนะคะแรงระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อดาวดวงนี้อยู่ในภพมรณะก็จะนำมาให้ท่านนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมากที่สุดเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะจิราก็ไม่ได้เอาดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์นะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านผู้ชมทุกๆท่านย่อมมีเกณฑ์การแตกต่างกันออกไปตามพื้นดวงชะตาตามบุญวาสนาที่เราได้ทำมานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆที่จิราอยากจะแนะนำก็คือว่าการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตเราไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามีสติและก็ไม่ประมาทนะคะใช้ชีวิตอย่างรอบคอบไม่ผลีผลามทำอะไรขอให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆสิ่งนี้ก็สามารถทำให้ท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคำพยากรณ์ที่จิราพยากรณ์ไปนะคะก็เป็นแนวทางให้กับท่านได้ดีพอสมควรนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าในเรือนมรณะเช่นนี้เราควรไปตรวจสุขภาพทุกปีดีไหมคะถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ชะล่าใจค่ะเราก็ควรจะไปหาคุณหมอแล้วก็ตรวจเช็คให้รู้ไปเลยนะคะว่าเราเป็นอะไรจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับชีวิตของทุกๆท่านเลยนะคะ จิราก็ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและขอให้ได้มรดกมากๆทุกท่านเลยนะคะแต่คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีตุลมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์กับชีวิตของท่านแล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ